เมาแล้วก็เป็นภาระชิบหาย เฮ้ยดีเลยดีระวัง เฮ้ยระวังระวัง
โอ้ย
โอ้ยขอโทษขอโทษขอโทษเป็นไรปะเนี่ย เข้าบ้านก่อนเข้าบ้านก่อน
โอ้เมาเกิน
ท็อป ท็อป ท็อปอยู่ไหนอะ ท็อปลงมาช่วยเราหน่อยดิ ท็อป
วิน
ท็อป
โดม ทำไมสภาพเนี้ย
ก็ไอวินน่ะดิ มันชวนเราออกไปนั่งดื่มอะ
เบาๆ
แล้วสภาพเป็นอย่างที่เห็นเนี่ยแหละ
แล้วทำไมต้องเมาหนักขนาดเนี้ย
ไอวินมันบอกเราว่ามันออดิชั่นผ่านอะ แต่เราก็ไม่รู้ทำไม สภาพมันเหมือนคนไม่ดีใจเลยอะ
วิน ไหวปะเนี่ย เฮ้ย แล้วไปโดนอะไรมา
มันเพิ่งโดนชนประตูเมื่อกี้เลยอะแผลสดๆเลยอะท็อป
โห ไม่ ดูแลตัวเองเลยวะเนี่ย หืม
ท็อปทำอะไรอยู่อะ
ก็ไม่ได้ทำอะไรอยู่อ่านหนังสืออยู่ งั้น เดี๋ยว โดมดูให้ก่อนนะเดี๋ยวท็อปจะไปเอา ผ้าชุบน้ำก่อน จับหัวไว้
ให้เราช่วยปะ
ไม่ต้องไม่เป็นไร
ไหวปะเนี่ยมึงอะ เมาอะไรขนาดนี้เนี่ย
โดม
เรากวนท็อปหรือเปล่าอะ
ไม่เป็นไรเราทำได้
ท็อปพักผ่อนไหมเดี๋ยวเราทำเอง
ไม่เป็นไร โดมพักเถอะ อย่า
ให้เราช่วยเปล่า
โอ้ย
ท็อป เราขอพาบ้างได้ปะ ท็อปท็อปชุบน้ำให้เรานิดนึงได้ไหมอะ
โอ้ทำไมแผลมันใหญ่อย่างเงี้ย โดมเดี๋ยวฝากก่อนนะเดี๋ยวท็อปไปเอาที่ทำแผลก่อน โดมไม่ต้อง วินมันไม่ชอบนอนหมอนสูงอะ วินค่อยๆลุก ไม่เป็นไร
เราทำแผลเป็นนะ
อือฮึ
ให้เราทำให้ไหม
ไม่เป็นไร วิน แสบนิดนึงนะ แสบนิดนึง
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
อืม อย่าจับแผล
เอาอะไรเพิ่มไหมท็อป
ไม่เอานะ แสบปะ เอาแล้วรีบ
ท็อปเจ็บอ่ะเจ็บอ่ะขอโทษอ่ะ ขอโทษ
อืม
งั้น เดี๋ยวเรากลับก่อนนะ
เอาแล้วรีบ
ท็อปเจ็บอ่ะเจ็บอ่ะขอโทษอ่ะ ขอโทษ
อืม กลับดีๆวิน พูดอะไรอ่ะ
ขอโทษอ่ะ
โดม
ฮะ ว่าไงท็อป
วินกินข้าวยัง
อ๋อ กินแล้วอะ แต่ก็น่าจะออกหมดแล้วเหมือนกันอะ
พูดอะไรของวินเนี่ย ฟังไม่รู้เรื่อง ทำไมต้องไปเมาอย่างนี้ด้วย จะเช็ดตัวให้ รู้สึกตัวแล้วหรอไง แล้วทำไมต้องไปเมาขนาดเนี้ย ไปฉลองออดิชั่นผ่านเนาะ
คือ เรื่องออดิชั่นน่ะ
แล้วจะขอโทษทำไมเรา ท็อปรู้อยู่แล้วว่าวินจะต้องผ่าน จะได้ไปทำตามความฝันไง
แปลกมากเลยอะ ไม่รู้ทำไม ตอนนี้เราไม่รู้สึกแบบนั้นเลยอะ
วินก็คงกังวลอยู่แหละ ไปต่างที่ไปต่างคน ก็ต้องกลัวเป็นธรรมดา
มันก็ส่วนหนึ่งอะ มัน แค่ส่วนหนึ่งอะ แต่เราว่า จริงๆแล้วเราอะ ไม่อยากไปจากท็อปอะ ท็อปจำที่วิน ตอนนั้นที่วิน <laughs> ทะเลาะกับ แม่กับน้องได้ไหม ที่ท็อปบอกวินว่า ถ้าเราประสบความสำเร็จ ไม่มีใครอยู่ข้างๆอ่ะ มันจะมีความหมายอะไร
แต่มันก็ไม่ได้แปลว่า ท็อปจะไม่อยู่ข้างๆวินซะหน่อย วินไม่ต้องคิดมากหรอก ยังไงท็อปก็อยู่ข้างๆวินอยู่แล้ว ท็อปก็ดีใจด้วยที่วินผ่าน ถ้าวินมีคอนเสิร์ตเนี่ย ท็อปจะไปดูเลย
จริงเหรอ
แต่ว่าวินจะต้องส่งตั๋วเครื่องบินกับตั๋วคอนเสิร์ตให้ด้วยนะ
แต่ถ้าท็อปมาแล้วอะ ท็อปก็ไม่อยู่เป็นเดือนเลยดิ เดี๋ยวเราไม่คิดค่าเช่าเลย แต่ว่าท็อปก็ต้องทำเมนูโปรดของเราอะ แทนค่าเช่านะโอเคปะ
เมาแล้วพูดไปเรื่อย
ก็ เตรียมคิดถึงไว้ก่อนไง
ถ้าวินคิดถึง เดี๋ยวท็อปทำอาหารส่งไปให้ก็ได้นะ ส่งใจไปด้วย
แน่นะ งั้น เราขออะไรหน่อยได้ไหม ทำเมนูแก้มึนให้เราหน่อยดิ วันนี้มึนแล้วไม่ไหวจริงๆอ่ะ แบบขอตอนนี้แบบให้ได้เลยตอนเนี้ย ขอแบบแซ่บๆเผ็ดๆอ่ะได้ไหมอ่ะ
ได้ดิ คิดว่าขออะไรซะอีก
ก็ ถ้างั้น เราขอกอดท็อปได้ปะ
วิน จะขอทำไมอ่ะ ครั้งที่แล้วยังไม่ได้ขอเลย งั้น
ถ้างั้น
สงสัยหายเมาแล้วมั้ง ไม่ต้องทำอาหารแล้ว
จะไปหายเมาได้ยังไง <laughs> ท็อป ทำให้หน่อยนะ
อืม
ไป ตามตอนนี้เลย พาวินไปด้วย <laughs> ท็อป
จ้องอะไรอยู่นั่นแหละ จะเสร็จแล้ว
มองเฉยไม่ได้ไง แค่อยากจะมองท็อป แบบเนี้ย ไปนานๆเลย แล้วถ้าคิดถึงฝีมือท็อปจะทำยังไงเนี่ย
ก็รอให้ถึงตอนนั้นแล้วค่อยว่ากัน
ว่ายังไงอะ ว่ายังไง มองหน้าวินหน่อยดิ จะทำอาหารให้คนอื่นเขากินก็มองหน้าเขาหน่อยได้ไหม ถามว่าว่ายังไง
แล้วถ้ามีดบาดอ่ะ
ไม่ ถามว่าถ้าวินคิดถึงท็อปอะ ท็อปจะว่าไง
วินนั่งลงได้ไหมอะท็อปจะทำเสร็จแล้ว
ว่าไง
หอยแมงภู่สีส้มจังเลย
ทำต่อก็ได้ไม่แกล้งแล้วเอาดิ มา
มองอยู่นั่นแหละกินได้แล้ว
โอ้นึกว่าจะป้อน
กินน้ำด้วยเผื่อเผ็ด
อร่อยมาก หมดแล้ว
อร่อยเปล่า
ก็เพราะมันอร่อยไง จะไม่ให้เราคิดถึงท็อปได้ไง
ไปอาบน้ำไป
แล้วท็อปอาบยังอ่ะ
ท็อปจะล้างจาน
ก็ ถ้าล้างเสร็จก็ตามไปอาบได้นะ นี่หน้าเราไปโดนอะไรมาเนี่ย
เฮ้ย มองเขียงสิ
อ๋อ ยังไงนะ
เอามือทำแบบเดิมดิ
นั่นอีก นั่นนี่